บทความที่เขียนให้ตลาดหลักทรัพย์มี ถึงเดือน มิถุนายน สองห้าหกห้า เนี่ย ก็ สิบ บทความ ถ้าถามว่าตัวหุ้นของบริษัทเอกชนที่เป็นบริษัทจำกัด มี PAR ต่ำสุดคือมูลค่าที่ตราไว้แต่ละหุ้นแต่ละหุ้นว่าราคาเท่าไหร่คือ ห้า บาท มี PAR ที่ ห้า บาท สิบ บาท ร้อย บาท พัน บาทก็มี แต่ว่าเวลาเรียกค่าหุ้นก็เรียกเกิน ตัวสิ่งที่อยู่ เบื้องหลังของมูลค่า หุ้นที่มันสูงขึ้นคือ Share Premium เนี่ย เป็นอะไรได้บ้าง มีผลประกอบการยังไง มี มูลค่าที่ซ่อนไว้เรียกว่า hidden value ยังไง มีทรัพย์สินอะไรที่ซ่อนไว้อยู่บ้าง มันจะตรงข้ามกับอดีต อดีตเนี่ยเราเราก็ดูจากงบดุลสิ่งที่สร้างมา แต่ธุรกิจใหม่ๆ อย่าง Startup เอส เอ็ม อี เนี่ย ที่สร้างมาเนี่ยโอกาสที่จะดู อนาคตไม่มี เพราะเรายังไม่เห็นอนาคตเขา Share Premium ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเท่าเทียมกันระหว่างทุนเก่ากับทุนใหม่ ที่เรียกว่า equity equalization ก็คือทุนใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ยไม่ได้มาเหนื่อยยากลำบากอะไรกับทุนเดิมที่มีอยู่แล้ว เป็นปรากฏการณ์ใหม่ในเชิงของภาษีที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทุน นอกเหนือจากเรื่องของกฎหมายเรื่องของบัญชีก็มีเรื่องภาษีที่เจ้าของกิจการจะต้องระมัดระวัง ครับ